เอามานี่ก่อนค่ะ
เออ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
แก่จะตายอยู่แล้วเขาไม่มาสนใจเรื่องเงินทองหรอก
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใช้เงิน100 เดียวก็เหลือกินเหลือใช้ละ
แม่เข้าใจลูกทุกอย่างนะ
แม่ครับนี่เป็นเงินของเดือนนี้แม่เก็บไว้ใช้นะครับ
ขอบใจมากจ้า
เอามานี่ก่อนค่ะ
ฝ้ายนี่คุณทำอะไรอ่ะ
เอาให้แม่ทำไมต้องเยอะคะมันอันตรายเดี๋ยวก็โดนโจรปล้นหรอกจริงไหมคะแม่
เออ
แม่อยู่บ้านนอกวันๆก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไร เอาไปแค่นี้พอค่ะ
ก็ได้จ้ะขอบใจนะ
อย่าหาว่าหนูใจร้ายหรือขี้งกเลยนะคะ วันๆแม่ก็ไม่ได้ไปไหน เก็บผักเก็บไม้แถวนี้กินแทบจะไม่ได้ใช้เงิน พกเงินไว้เยอะเดี๋ยวก็โดนขโมยอยู่ดี เก็บไว้ที่หนูนี่แหละค่ะดีแล้ว เผื่อแม่จำเป็นต้องใช้หนูจะได้มีให้
จริงๆเงินเนี่ยแม่ไม่ได้ต้องการหรอกจ้ะ แม่ก็แค่คิดถึงลูกอยากจะให้ลูกมาเยี่ยมแม่บ้าง อ้อพงษ์ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะกลับเอาผักผลไม้ที่บ้านแม่ไปกินด้วยนะแม่เก็บไว้ให้เยอะเลย
ครับแม่ นี่ผมคิดถึงแม่มากเลยนะครับถึงมาหานี่แหละครับ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาถุงใส่ผักผลไม้ก่อนนะรอบนี้เอาไปเยอะๆเลยจะได้มีกินหลายๆวัน
ครับแม่ ฝ้าย คุณทำกับแม่ผมแบบนี้ได้ไง
ฉันทำอะไร วันวันหนึ่งแม่คุณใช้เงินที่ไหน
แม่ผมจะใช้หรือไม่ใช้มันก็เรื่องของแม่ผม คุณมีสิทธิ์อะไรมาขโมยเงินแม่ผมแบบนี้
นี่คุณว่าฉันขโมยเงินงั้นเหรอ เงินเนี่ยสมควรเป็นเงินค่าใช้จ่ายในบ้านมากกว่า
ผมให้แม่ผมเล็กๆน้อยๆมันผิดตรงไหน ค่าใช้จ่ายในบ้านอ่ะผมก็จ่ายให้คุณอยู่แล้ว
ให้ไปแม่คุณก็ไม่ใช้อยู่ดี เก็บไว้เดี๋ยวก็หาย แก่จะตายอยู่แล้ว เขาไม่มาสนใจเรื่องเงินทองหรอก
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ คนที่คุณพูดถึงอ่ะคือแม่ผัวคุณนะแช่งกันให้ถึงตายเลยเหรอ
ฉันพูดความจริง พวกมันนอก ใช้เงิน100 เดียวก็เหลือกินเหลือใช้ละ เชื่อฉันเถอะนะพงษ์ แม่คุณน่ะ ไม่ต้องการเงินเราหรอก
พงษ์นี่จ้ะผักผลไม้เอาไปกินนะจ๊ะจะได้ประหยัดเงินไม่ต้องซื้ออะไรมากมาย
ขอบคุณครับแม่ ผมรักแม่มากนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะกลับมาเยี่ยมแม่นะครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับแม่ เห็นไหม คุณทำกับแม่ผมขนาดนี้ แม่ผมยังไม่โกรธ แถมยังเป็นห่วงเราสองคนเลย
อะไรนักหนา อีแค่ของพวกเนี้ยมันเทียบไม่ได้กับเงินที่คุณให้ด้วยซ้ำ
ของพวกนี้ มันแทนความรักและความห่วงใยมันเทียบกับเงินทองไม่ได้หรอก
ฉันรับอยากเปลี่ยนของพวกนี้เป็นเงินซะจริงๆจะเอาไว้ใช้หนี้ที่คุณก่อไว้ไง
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฝ้าย
นี่เป็นเงินที่พงให้แม่ แม่เก็บไว้ ลูกเอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้นะลูก
เอาเงินนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
ผมจะเอาเงินไปคืนแม่ คุณจะโกรธหรือจะเลิกกับผมก็ตามใจ แม่ครับ
จ้ะ
แม่อย่าเพิ่งไป ผมเอาเงินมาคืนแม่ครับ
แม่ตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกจริงๆ พงษ์ แม่เข้าใจลูกทุกอย่างนะ
แต่ นี่เป็นเงินแม่นะครับ ผมอยากให้แม่เก็บไว้ ซื้อในของที่แม่อยากได้ ซื้อของที่แม่อยากกิน แล้วก็ใช้เงินนี้อย่างมีความสุขนะครับ
แม่จะมีความสุขมากกว่านี้หากเห็นลูกมีความสุข อย่าให้แม่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกต้องทะเลาะกันเลยนะ
ครับแม่ ผมรักแม่มากนะครับ
น่ารำคาญจริงๆ เอ๊ะ นี่เงินนี่นะ
เงินนี้สำหรับฝ้าย มันอาจจะไม่มาก แต่คงพอช่วยฝ้ายยามเดือดร้อนได้
นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันทำเรื่องแย่ๆขนาดนี้ แต่แม่ยัง พง ฉันอยากขอโทษและขอขมาคุณแม่ค่ะ
ว่าแต่คุณ
ฝ้ายทำเรื่องไม่ดีต่างๆมากมายให้กับแม่ ไม่เคยเป็นสะใภ้ที่ดีเลย แต่แม่ยังเอาเงินนี้ให้ฝ้าย แม่เก็บไว้ใช้เถอะนะคะ
ฝ้าย แม่แค่อยากให้ทุกคนมีความสุข แต่ถ้าแม่เป็นต้นเหตุ แม่ก็อยากจะแก้ไขมันจ้ะ
ขอบคุณมากนะฝ้าย ในที่สุด คุณก็ยอมรับแม่ผมแล้ว
ฉันควรจะรักแม่ ให้เหมือนแม่แท้ๆ เพราะแม่ไม่เคยมองฉันเป็นคนอื่นเลย ขอบคุณนะคะแม่